รถจากอันต้อมนะคะ
สถานีอากาศจะให้สัญญาณปล่อยขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 211 กรุงเทพตะพานหินออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปรับหรือรับส่งผู้โดยสาร สถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปค่ะ
กรุงเทพปลายทางตะพานหินนะ วันนี้ใช้อันต้มนะคะ แรงนะคะ เลข 4202นะคะ เริ่มเลยเหนื่อย <coughs> วิ่งจากสถานีกลางมานี่อ่ะ เริ่มเลย ไม่เหนื่อยอ่ะ เดี๋ยว เอาไงต่อดีวะ เดี๋ยวเรารอขบวนที่233ไอ้234นะ แล้วก็202แล้วก็207ไม่น่าดักนะคะ ไม่รู้ได้อันต้อมหรือเปล่าเลขอะไร